Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สาววาวา by Norway มาแล้วจ้า นี่ก็จะมาดูเขานี้นะคะ ว่ามีเห็ดไหม เพราะว่า แล้วก็จะมาเก็บเอ่อลูกเบอร์รี่ด้วยนะคะ ให้ดูกัน <laughs> ขึ้นเขามันก็เหนื่อย สวัสดีจุงกะไม่เอาบังปะโอนเอ่อก็ <laughs> พูดไม่ออก <laughs> เอ่อสวัสดีไม่เอาบองประโอนกรับกรับเนียเนียงเนาเนียงเนาสเกตเด้อจ้า เนียงก็มันเนานอร์เวย์เนาะเอ่อน้องมาอยู่นอร์เวย์นะคะ ก็ได้ประมาณสิบสามปีแล้วค่ะ แล้วก็เอาเอาลูกมาหมดเลย แล้วก็เตาแบบประเสริฐเนาะจำเนียงเนืมเตาแบบประเสริฐนะคะเนาะเดี๋ยวนะเดี๋ยวว่าจะพาไปเข้าป่าเก็บเห็ดเนาะจ้าไปกันเลยค่ะ ไม่รู้น้องสาวเดินไปถึงไหนแล้วนะคะ เหงื่อแตกแล้ว เดี๋ยวไปดูดีกว่าตุ๊กนอนตราวะอ่ะ <laughs> ไอ้มึงเคย <laughs> มองไม่เห็นนาง <laughs> เพราะว่าหญ้าบังหมดเลย <laughs> เดี๋ยวให้ดูค่ะ ให้ดูนะคะ นางอยู่ไหนเนาะเฮ้ย บัตรจริบเกิดเจริญเองส่งภาษา ส่งภาษาท้องถิ่นนิดนึง ถามน้องว่าเยอะไหมเกิดเจริญครั้งหน้าบองใครหน่อยนาบัตรจริบเลย ว่าถามน้องว่า พี่เธออยู่ไหน หายเงียบกริบ คือคุณสาของวานะคะ นางมาด้วยวันนี้ เรามีออเดอร์ อุ้ย เรามีออเดอร์เอ่อประมาณเจ็ดโลนะคะ คุณสาเขาจะเก็บเอ่อลูกแดงนะคะ แล้วว่าจะไปหาเห็ดเนาะฮันนี่ <coughs> ฮันนี่เงียบไม่มีเสียงตอบ ตนตดอแปรนาให้ได้เฮยแปรอัน ตุก แปรอันบัดจริบ
ใส่เคยไม่เด้งตัวยังทาเวียเป็นไพรที่เวียมีละเนี่ยเพราะว่ายังมันจะขึ้นกอเป็นกอแล้ว
มีการสาวแท็กสาวแท็กอุ้ยนี่มันแตรจุจ้าตุก
เออ
มันอยู่มาติด
เลย
นี่แตรนี่แผลทมทม
จังหวะ อันนี้มันเจียปนานุหวะ อันนู้เจียเจียงลองอะไรบางเอลอยู่ต่ออ่ะ
เออไปได้อังตะดอนตรา
เกน่าจะเคยเฮยยังทานเลยนี่น่าจะเกิดเจริญ
ใช่ไหม
อืม
อ่ะ
นะ
นี่เคยหมกไข่หนู
โอ้ยแต่นี่ทามันเจริญไปยังมันเดินรัวบอลเจริญจริงไง
อ๋อโอเค
โคตรไปเลียมันก็ไปเลียเว้ย
นี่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 ทางกรอยไข่เนี่ย
โคตรไปเลียมีชั่วโมงเดียวเว้ยมีชั่วโมงเดียว
นี่ค่ะเดี๋ยวเรา
โอเคตะมือ อุ้ยตอนนี้มีแล้วเว้ย
มาตักกันนะคะนี่ตุ๊กบอลแตรเจริญ บอลแตรเจริญ
ตอนนี้มีแล้วเว้ยเริ่มมีแล้ว เดี๋ยวเวียต้องมีเยอะแยะ
บอลแตรเกิดบอลแตรเกิด
ฮะ
มีที่ตักมาสองอันนะคะ น้องเอาไปอันหนึ่งแล้วก็คุณสาเอาไปอันหนึ่ง ได้ดูธรรมชาติไปด้วยนะคะ อันทาเฮ้ยตุ๊ก <laughs> พักกาแฟ
ฮะ
อันทาเฮ้ยพักกาแฟ
นาบังเอลอ่ะ
เหน่ง
หมดไปเฮ้ย
ปรับทำเออ
ทำไมไม่ถูกหวย
ก็นั่นน่ะสิ
อาจจะเดาแม่นเบอร์นี้โอ้บังวะ
จ๋า เจริญ
เริ่มเจริญเฮ้ย
เจริญเฮ้ย
อุ้ยนี่ก็หอมแม่ต้อง
<laughs> ก็หอมแมล ก็หอมแม่เลยค่ะตุ๊ก ก็หอมแม่เลยค่ะ
อ๋อ หน้าบังเอล
ส่งภาษาเขมรกัน ก็หอมแม่ ครั้งแรกก็หอมแม่เลยเนี่ยวะ อันเก็บยังหน้าไว้มันเกิดบอลดู ไอ้จ้า <laughs> โยได้เลยค่ะ <laughs> ขอส่งภาษาซาวแท็กนิดนึงนะคะ บองใครบัตรจริบตุก เออเมียนก็เจริญใจเยอะแต่ จำ
แน่นะเวียเวียแหล่งเวียแหล่งมากกว่านะ
จำจำอันโทรรัวบองใครเซน โทรหาคุณสาก่อน บอยเจ้าเตาอย่างนาวะเฮ้ย เออกดเจ้าป่นเลยค่ะบ้า <laughs> ใจเยิงกระเดารับ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะใส่เอ่อพูดเสียงซาวแท็ก ว่ากับน้องถ้าอยู่ด้วยกันเราจะพูดภาษาเขมรกันนะคะเราจะไม่พูดไทย เพราะส่วนมากเราจะพูดภาษาเขมรกันนะคะ ว่า เกิดอยู่ศรีสะเกษอำเภอขุนหาญ ตำบลขุนหาญอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษบ้านโคกระเวียงนะคะ อยู่อำเภอเดียวกับครูจีค่ะ ก็ ตอนนี้ <laughs> อุ้ยเดี๋ยวว่าให้ดูวิวก่อนนะคะ หาเห็ดไม่รู้จะได้เห็ดไหมป่านี้เอ่อเราเคยมาเก็บกันอยู่นะคะแต่ ว่าไม่แน่ใจว่ามีป่าเห็ดไหมเดี๋ยวต้องโทรถามสามคุณสาก็ป่านี้ว่าไปสำรวจมาเรียบร้อยแล้วนะคะคือไม่มีเห็ดเลยค่ะเอ่อเพราะว่าดินมันแห้งนะคะเห็ดเอ่อเห็ดดำก็ ไม่มีขึ้นย่อมย่อมย่อมไม่ไม่ค่อยสวยนะคะก็เลย ไม่ได้เก็บเห็ดมาเก็บที่ตะบาแทนหรือลูกแดงส่งออเดอร์เขานะคะ ช่วงนี้อากาศก็โอเคนะคะเอ่อเพราะ summer เนี่ยมันอากาศแย่หน่อย สิงหาก็เลยอากาศดีก็ถือว่าหยวนๆกันไปนะคะ ออสโล โทรศัพท์เข้านะคะ นู่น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  บอกอมนะ ข้างหลังข้างหลังฮะ อ๋อ ขอโทษขอโทษ ว่าไม่มีที่ตักว่าเก็บมือนะคะ เก็บมือมันก็ได้ไม่เยอะ เด้ฮะนี่ ฮัทฮัทฮัท ฮัทฮัท ไปไหนแล้วน่ะ ตักไม่หมด เอามีแค่สองอันนะคะที่เราเอามา เดี๋ยวว่าไปเข้าป่าดูเห็ดสักหน่อย นี่ตรงตรงนี้บลูเบอร์รี่ก็มี เอาเหรอ ปฏิเสธแบบ ปฏิเสธแบบไม่เอา <laughs> มันอยู่อะเต้ โอ้ย โอ้เสียดายเสียดายเสียดาย เดี๋ยวถือกระป๋องตามสามีก่อนนะคะ
ยังมีก็ไทยที่ไม่มาเก็บเนาะแถวนั้นอ่ะ
ใครบอก
พาลองไปขึ้นดูไหม
ใครบอก
ดิเสียเยอะ
บอกเขาขึ้นกันหมดแล้วฝรั่งก็เก็บ ฝรั่งก็เลยเด็กเนี่ยเว้ย เราลงป่าลงเขาแล้วนะคะ ว่าสำรวจแล้วไม่มีเห็ดเลยนะคะหมดเกลี้ยงตับ
ที่ตะไบนิดเดียวเอง ต้องมีคนมาเก็บแล้วแน่เลย
เกิดเฮ้ย
เก็บมันวะ แตกมุย
เนี่ย เรากี่เรื่อง จับเตะเตะไปอันนี้เสียงในฟิล์มเยอะมากนะคะ
เนี่ยเนี่ยประสบได้ยังเคย
อาตุ้มโทมันโจตเมื่อให้เวียมันก็ ต้องข้างแน่พอง
ลับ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 
ไอ้ยังก็ต้องรับมันรับแข้งนอนหนึ่งไปตุก เดินกลับแล้วจ้า ไม่มีเห็ด เนียงมันเด้งเต่าหน้า เต่าหน้า ปรับอ้อยโจไพรแบบประเสริฐ ก็รัวประสดมันเคย เออเออ มันเด้งก็นำเคนียเริ่มแผลเชื่อ อันปรับเฮยเต่าไพรประเสง ไพรประเสง อ้าวว้าวว้าว โอเคค่ะ เราก็พากันลงแล้วนะคะไม่มีเห็ดค่ะมีแต่ มีแต่เพลเชอร์นะคะเพลเชอร์ภาษาเขมรเรียกว่าเพลเชอร์นี่ถ้าไม่บอกก็ไม่มีใครรู้นะคะว่าวา วาก็อุตส่าห์พูดภาษาไอ้พูดภาษาไทยอ่านรอเรือชัดเปรี้ยชัดเปรี้ยแล้วนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ไปกันเลยจ้า หมดแบะประสัดมันเกิดประสัดไอ้แบะเด้อจ้า ก็นำคะแนนรับสรกรับรับปะเตีย บอกมาเก็บเห็ดนะคะแต่ไม่มีเห็ดก็เลยมาแบะเพลเชอร์ และเพลเชอร์แทนก็คือเพลเชอร์ก็คือผลไม้นะคะ ภาษาเขมรวรรณคำเรียกเรียกว่าเพลเชอร์ค่ะ โอเคค่ะ ยังไงสาววาวาก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาววาวา by Norway ด้วยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะว่าเข้าป่าพยายาม มาดูเห็ดนะคะแต่ไม่มีเห็ดให้เก็บเลยเก็บเห็ดเหลือง ป่านี้ เห็ดน่าจะวายหมดแล้วนะคะ อันนี้ป่านี้ขึ้น ว่าขึ้นครั้งที่สองนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เสียงรถดังมาก โอ้ อ๋อ รถขน ซีเมนต์นะคะ ยาวมาก โอเคจ้าโอเคจ้า บ๊ายบายจ้า
เดินลงก่อน
เฮ้ย สรุปเห็ดก็ไม่มีได้แต่ทิตบานนะคะ ได้แต่ บานนะคะ ได้แค่เนี้ย <laughs> ต่อ โอ้ เก็บออกบ้าง <laughs> อย่าเอากลับบ้าน
ครับสไตล์
<laughs> โอเคค่ะ เรากลับแล้วจ้า